แอคเกินเดี๋ยวนี้แอคเกิน
แอคเรื่องอะไรครับผม
ครับ วันนี้จะไปคุยครับ รถเบิกไม่ได้ X X รถเบิกไม่ได้อ่ะ
เบิกได้แล้วครับ
เบิกได้ก็เฮียอะไรสัตว์ เยี่ยม รถผมมันทำไมมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย แอคเกินเดี๋ยวนี้แอคเกิน
แอคเรื่องอะไรครับผม
อ้าวผมแค่ถามเฉยว่าแอคแอคเกิน
ทำไมไม่ได้แอคอะไรไม่ใช่เหรอปกติไปอ่ะ
แล้วเจอกัน
มาทำอะไรเนี่ย
จ้าจ้า
ใช่เหรอ เดี๋ยวดูหนวดให้
ไอ้สอบเข้าไปแต่งตัว เดี๋ยวให้ตีจัดการให้
เปลี่ยนทรงผมเป็นทรง
ไม่ใช่งานใหญ่ไม่เต้นหรอก
มาดีเก่าอ่ะทรงมาดีเก่าอ่ะหันหน้ามา
มึงเต้นดิแจ็คมึงเต้นดิมึงเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเต้นท่าเดียวข้างนอกอ่ะเพื่อนเดี๋ยวกูเต้นท่าเดียวเพื่อน
ทรงมาดีเก่าแล้วเปลี่ยนเป็นสีส้ม
อะไรเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยฮะฮะ ฮะ
ทรงมาดีเหรอ
ใช่มาดีเก่า
แต่ว่า
มึงออกกำลังกายไหมล่ะ
ตรงไหนวะ
เล่นไปเล่นไปแรกๆอ่ะอยู่แรก
นั่นไปอีก
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ่า
เปลี่ยนเป็นสีส้ม
แดงแดงส้มส้มเปล่า
เออเดี๋ยวเราขอดูสีส้มก่อนเลย อ่าโอเค สีส้มเข้มกว่านี้หนึ่งได้ไหม
แดงมันส้มแดงแดงมันแดง
เนี่ยสีเนี่ยเข้ม เข้มด้านล่างเชนเชนสองอ่ะไออันสองอ่ะ
อันสองอ่ะอันสองให้ไปแดงๆหน่อย
ให้ไม่ใช่แดงไม่ใช่หรอให้มันเป็นในนี่ไม่ใช่หรอ เอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่ป่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้มกว่านี้ครับ
อ่ะเปลี่ยนอีก
ผมก็จะ
ต้องเป็นอันแรกอะต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าสีแรกต้องเปลี่ยน
กูว่าอันแรกอะไม่ใช่หมายถึงลดไปศูนย์เลยมึงเชื่อกูดิต้องลดไปศูนย์เลยเขาคงแบบว่าไม่ไม่แต่งตัวเองสีแบบ เยอะขนาดนั้นหรอกมั้งกูว่าอันอันสองอะ
เออเขาเขาไม่รู้เรื่อง
อันนี้ศูนย์
เยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่
อันนี้ศูนย์
อ่าแล้วอันแรก
นี่เหรอ
เออ
เออนี่แหละเนี่ยเนี่ยนี่เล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 ยดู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 รูปดิ
โอเคโอเค
เปลี่ยนหนวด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 
อันนี้นะขอส่องหน้ามันกัน ตรงนี้ สีนี้
หนวดหนวดอันไหนเอ่ย
เลื่อนไปแต่บอก
ที่มีเข่าอ่ะพี่
มีเข่าอ่ะมีเข่าอ่ะ
มีเข่าแหลมๆอ่ะ
มีเข่าแหลมๆเหมือนไอ้ตีอ่ะ
เหมือนเหรอ
ไม่มันมันมันจะมีหนวดข้างๆที่เหมือนมึงตี
อ๋อเออใช่ใช่เหมือนหัวเลยเนี่ยเหมือนที่มีแหลมๆเออนี่แหละเนี่ยเออ
นี่เหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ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 สีดูสี
แว่นแว่นแว่นด้วย
แว่นต้องไปถอดที่ร้าน
โอเคเอาอันนี้แหละ
อันนี้แหละ
สีสีแดงอ่อนๆเลย
โอ้ยเหี้ยอย่างเป๊ะไอ้เหี้ยอย่างเป๊ะ
คิ้ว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 
มาก
คิ้วเขาดำนะพี่คิ้วเขาดำ
เออคิ้วดำนะเออเอาคิ้วดำอ่ะ
แต่งคิ้วไม่เป็นเสร็จ
คิ้วคิ้วคิ้วบะบะบะขวา
บะขวาแป๊บนึงนะ
ละเอียดจัด
ไทป์
จุกหน้าเหมือนลิงเลยเฮียดิ
จุกขี้หนวดมึงหาวะ
ปากด้วยด้วยปากซิดนะไม่ใช่ปากชมพูนะ
เออ
ปากเขาซิดอ่ะปากแรกอ่ะ
ปากเขาดูดบุหรี่อ่ะ
เออ
ปากดูดบุหรี่อ่ะ โอ้ยเหมือนเหมือนยี่อ่ะ
อยู่เขาเมื่อกี้เพื่อนเอาเมื่อกี้เออเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่เอออันนี้อันนี้
อะไร
ไปไปกลับกลับกลับเออเออเนี่ยอันนี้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 
โอ้ยจุกหน้ามึงเหี้ยมาก
เหี้ยจริงหน้าโคตรเหี้ยเหี้ย
อันนี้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 หา
เอาเอา
หน้ามึงเลวคนจริงๆนะไอ้เหี้ยเป็นคนดีไม่ได้อะหน้าแบบนี้
รอทรงผมเด็กช่างมาเยอะ
นี่เหรอครับ
เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยดูดิ ดูรูปดิ
ดูเลือกเลือกคิ้วให้หน่อยว่าคิ้วไอ้
อ่ะคิ้วบากอ่ะเดี๋ยวเลื่อนไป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 
มึงไม่
มันมันเลื่อนแล้วมันต้องเปลี่ยนตลอด
มึงมึงเลือกสีดิแจ็คเลือกสีคิ้วให้ให้สมดิ
สีดำอ่ะพี่
สีดำเขาน่าจะไม่ได้เปลี่ยนเลยมั้งถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาไม่ได้
เออนี่เนี่ยเลขนี้แหละเลขอะไรเลขแจ็คแจ็คเลขอะไร
ได้ได้ได้
คิ้วมึงอะเลขเนี้ย
อ่ามันมันชื่ออะไรไอบาวปะ
ใช่ใช่
เออ
ไอบาวไม่มีสีอะพี่สีศูนย์หมดเลย
เออนี่นี่นี่ได้แล้ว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 
ไม่ไม่ไม่ใช่มันบากไม่ใช่หรอพี่
บากขวานะบากขวานะ
มันบากเนี่ยดูดีอ่ะบาก
มึงดูดิว่าอะไรอ่ะ
มันดูยากอีกไอ้โอ้โหไอ้เฮียนี่ก็ทาสีขาวทั้งคิ้วทั้งคิ้วไอ้เฮียนี่อีกเป็นเลยเมคอัพอีก
ไปยกดูคิ้วดิคิ้วบากให้สมอ่ะ
ลุงใส่แว่นมาโอ้
คิ้วบากครับ
เลขคิ้วคิ้วคิ้วบากมันอยู่อันที่สามสิบอะพี่ของผมอันซ้ายนะแต่ถ้าขวาก็อยู่อันอันที่จุ่มเบียร์ดันทำเชี่ยอะไร แป๊บหนึ่งคิ้วบากขวาใช่ปะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันซ้ายมันต้องสองสองสองเส้นปะของเขาอะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ เอ็มไปขวาได้ไงวะเคยเห็น
สวัสดีครับนี่แบ็คโนนัลยินดีที่ได้รู้จักครับ
เลขยี่สิบเก้าได้เลขยี่สิบเก้าได้ปะ
หรือกิโลนะครับลุง
ยี่สิบเก้าน่าใกล้เคียงสุดละ
ผมตัดสินใจแล้วครับลุง
ว่ามาสิ
ผมจะไปอยู่กับลุงครับ
คุยกับคนในแก๊งเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ผมเคลียร์แล้วครับลุง
โอเคเดี๋ยวกูไปหามึงแป๊บนึงกูทำธุระอันนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ได้ครับ
โอเค สวยสัตว์
ไม่ใช่
ได้ทีมงานเพิ่มมาละหนึ่งคน
นี่ป่ะอาตี๋ผมเดี๋ยวให้ดูครับ
ไม่ใช่
เขาได้เลื่อนเยอะไป
คิ้วหรือหมอยไว้เหี้ยตะกี้นะ
พี่ดูอยู่
มึงกลับ
เนี่ยเนี่ยอันไหนวะอันนี้วะ
ไม่ตะกี้มึงกลับมาคิ้วตะกี้ใหม่ได้ปะ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละเลขอะไรเลขอะไร
เลขสิบสองสิบสองสิบ
เลขสิบสองไอ้สมเลขสิบสองอันนี้แหละอันนี้แหละ
ที่นี่ก็เป็นบาบูนไม่หยุด
เออนี่แหละอันนี้แหละ
หน้าไม่โคตรเหี้ยเลยเดี๋ยวดิดูหน้ามันดิ
มีตังค์
หน้าไม่เหี้ยจริง
ตังค์อันนึง
อันนี้เพื่อนเออเมื่อกี้เมื่อกี้เออเออไม่ใช่เอออันนี้แหละเพื่อน
ไม่ไว้แล้วลงไว้แล้วเออนี่แหละสมเลขนี้แหละ
อับดุลละมาลาแยะ
เบี้ยปากโคตรดำปากโคตรปากโคตรเสี้ยนเลย
เลยอ่ะอันนี้พี่เปาเลยอ่ะ
ปากซื้อเรื่องนี้
พอเปาเลยอ่ะ
save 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 บอกช่างเรียบร้อยแล้ว
เออจุดนี้ละเพื่อนอันนี้ละเพื่อน
ไปแต่งตัวต่อ
จุกหน้ามึงทุเรศ
อับดุล
ไอ้ตีจัดการพื้นที่ไหนดีแบบดิ้นไม่หลุดอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่หลุดเหรอ
เออ
หลังโรงพยาบาลเขาเป็นถิ่นเขา
เออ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 ได้
เพราะว่าเรื่องเงียบไง
เขาบอก
หลังโรงพยาบาล
ใส่หน้ากากมาด้วยสม ไม่ใส่ชุดหมอ
เป็นชุดหมอ
ไปเฝ้าหน้าร้านให้ด้วยดิ เผื่อมีคนมาหมอมาจะได้แทงเฝ้าหน้าร้านไปดิ
พวกเราเนี่ย
แต่งแอบหน่อยไอ้จะไอ้ศพตรงนี้ตรงนี้ต้องแอบแอบด้วย เตียการดิ
ชุดหมอพี่ชุดหมอชุดหมอสีฟ้า ผมไม่รู้เลขอะ
ขอบคุณนะไอ้
เฮยะอย่าลืมต่อซับกันโด้เยย
ขอบคุณ X Y Z ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับใช่ต่อซับด้วยอย่าลืมนะอย่าลืมต่อซับด้วยนะ ช่วยหาชุดหมอกางเกงหมอให้ดิแล้วก็อันนี้คอหมออ่ะ แจ็ค
ไม่ใช่สีแดงพี่สีสีฟ้าชุดเขาเนี่ยนี่นี่เลขร้อยหนึ่งพี่เลขร้อยหนึ่งเลขร้อยหนึ่ง
ข้างในอ่ะเสื้อข้างใน
เสื้อข้างในดูก่อนเขาใส่อะไร
คอเต่าเปล่า
ใส่ใส่เชิ้ตสีชมพูพี่
เชิ้ตสีชมพูเหรอ อ่าติดกระดุมปะ
เลขเลขเชิ้ตยี่สิบเอ็ดพี่ เชิ้ตยี่สิบเอ็ดสีหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
กดมึงไปเฝ้าหน้าประตูไงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหม เฝ้าหน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยมึงเข้ามึงเข้าออกไปออกไป
ร้านนี้จองแล้วร้านนี้จอง
ไปร้านหนึ่งครับไปร้านหนึ่งครับ
แม่งมีมีเดินซ้ายมันจะดูด้วย
ไม่ถามมิ่งดี
นี่ปะสามเอ็ด
อ่าใช่พี่ติดกระดุมนะพี่อ่านั่นแหละ
ชมพูอย่างนี้เหรอสีนี้ปะ
อ่าใช่สีนั่นแหละพี่มีสีเดียว สีเจ็ดอ่ะสีเจ็ดอ่ะ
แป๊บนึงกูดูกางเกงก่อนไอ้สัตว์ ลืมดูกางเกง เฮ้ยกางเกงไม่เห็นนะไอ้เหี้ย ไอ้ตีกูจำเกงเขาไม่ได้
ว่าไง เนี่ยกูถึงว่าถึงได้บอกไงรองเท้าด้วย
หน้าสีขาวกางเกงพวกหมอพวกหมอใส่สี
ส่วนมากน่าจะเป็นสีขาวอะ
ขาวไม่มีแถบป่ะไม่มีแถบอ่ะ
ลุงต้องไปถ่ายก่อน
ต่อซับให้แล้วพี่หงอก
ต่อซับแล้วพี่งอกขอบคุณครับ ขอบคุณแซดแซดด้วยนะครับ
ลุงต้องให้เขาอยู่คนเดียวเขาค่อยไม่มีพยาน
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับตำรวจแก
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
วันนี้มีสำนักงานอะไรบ้างป้ามีรายงานข่าวอะไรบ้างป้า
อืมเห็นเห็นจะแล้วเขาเรียกตัวลุงอยู่นี่ลุง
ใช่เหรอ
ใช่เห็นเรียกช่างแม็กอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคสอนอใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่สอนอครับสอนอสอนอ
ทำไมดูผอลกๆยังไงไม่รู้ว่า
แอบไม่หาย
อะไรนะผออะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรฮะเอาชิบหายละ
ถุงมือนี่
ฮะปะ
ถุงมือยางสีฟ้า ไม่แต่ผมจะไปไล่เขาออกที่หลังนะฮะ กางเกงสีขาวรองเท้ากุชชี่ แล้วก็ใส่ถุงมือเออถุงมือถูกต้องแล้วกุชชี่สีขาวนี่แหละอันนี้เลย
ชี่สี
เดี๋ยวเช็คก่อนแป๊บนึงอะไรนะ
คอพี่
คอจะเป็นของหมออ่ะเป็นหมออ่ะไอ้แจ็คบอกไปดิแป๊บนึงกูดูก่อน
ที่คอ
กลับไป
กางเกงกางเกงเป็นของกางเกงหมออ่ะไอ้ที่มันมีลายลายสีสีน้ำเงินน้ำเงินตรงตรงขาข้างขวาอะ
อะไรอะลายอะไรอะ
ลายลายคล้ายๆลายที่ที่ที่ชีพจรอ่ะ
มันเป็นยังไงอะ ส่งหมายดูหน่อยติล่า ไอ้สมแว่นนี้โอรู้เลื่อนกลับมาเลื่อนกลับไป
ส่งไม่ได้
กลับไปแว่นมันจะใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
กลับสุดแล้ว
เลื่อนออกพี่เลื่อน
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เลื่อนออกไปเลื่อนออกไป
ไอ้แจ็คมาหากางเกงดิกางเกงสีขาวที่มีลายขีด
อ่ะเริ่มใหม่
ชีพจรอะไรเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอาทิตย์กี้อาทิตย์กี้กลับมา
กางเกงลายชีพจรด้วยงับด้วยลุง
มันจะอยู่ข้าง
สีส้มเออ
เหรอ
ขวาตรงไข่อ่ะแจ็ค
เลื่อนลงมาเนี่ยเนี่ยสีดำสีดำสีดำไม่ใช่สายแว่นสายสีดำแว่นสายขาสีดำนี่แหละแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอเช็คก่อนแป๊บนึง
อันนี้เลยเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเช็คก่อนเออเนี่ยแหละนี่แหละ
เหี้ยโคตรเหมือนเลย
แว่นสายขอเกาะสองสีดำเออนี่แหละ
อ่ะพี่กางเกงเลขสี่สิบเก้าสีหนึ่ง
เออเอออันนี้แหละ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 
แว่นนี้แหละหน้าอย่างนี้เลย
กางเกงกางเกงไอ้แจ็คเลย
สี่เก้าสี่หนึ่งพี่
เออ <laughs> โคตรเหมือน อะไรวะ ครบ เดะเฮ้ยนาฬิกา
โอ้โหลุงเก็บรายละเอียดขนาดนี้เหรอ
เขาไม่ใส่นาฬิกา
กางเกงอ่ะ
เขาไม่ใส่นาฬิกา
เดี๋ยวถอดออกได้พี่
ไอ้เหี้ยเป๊ะเฮี้ยร่างโคตรชัด
ตอน ตอนแรกเราเกือบพลาดแล้ว
โซลูกจุกอ่ะไอ้แจ็ค
ลูกโจก
จุกเฟอร์รารี่เรียกผมซะ
เออเสื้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 อไอ้สมเสื้อเสื้อไม่ได้ติดกระดุม เสื้อไม่ติดกระดุมเสื้อไม่ติดกระดุม
เป็นก็เหมือน
ไม่ติดใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
เสื้อในหรือเสื้อนอกพี่
เสื้อเสื้อนอกเสื้อนอก
เสื้อนอกครับพี่ กดกดถอดก็ได้นะพี่พี่ถอดกดถอดก็ได้นะ
ลองกดถอดดิ
มอม้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อเสื้อนอกเสื้อนี่นี่ของมึงนี่ เสื้อนอกกับเสื้อหมอไอ้โง่ กระดุมหรือไม่กระดุมวะกูไม่แน่ใจวะไม่มีปะ
ไม่มี
มีมีครับมีของหมอมีครับใกล้ๆเรียกกันเลยพี่
มันกดปลดได้เลย
มันกดถอดได้พี่
กดถอดได้เลยกดปลดกระดุมมาอิงซ้
มีคนจะเข้ามีคนจะมีคนจะเข้ามามีคนจะเข้ามา
ที่นี่เป็ดที่นี่เป็ดร้านเป็ดร้านเป็ด มึงกดถอดดิ
กดปลดดิ
อ่ะเอออันนี้แหละ
ถอดถอดหน้ากากเลยพี่ถอดหน้ากากเลย
หน้ากากเลย
เอาสวัสดีครับ
ไปปฏิบัติการ
ปลอมตัวไว้ไอ้นี่ไว้ไอ้นี่ไว้ก่อนไอ้นี่ไว้ก่อนใส่หน้ากากไว้ก่อน ใส่หน้ากากไว้ก่อน
ผมขับไปหลังโรงพยาบาล
ไม่แต่ตอน
ใส่หน้ากาก
ตอนเนี้ยเขาอยู่ตอนเนี้ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเว้ยเยี่ยมกันเลยปะเราต้องไปแยกกับเขาเฮ้ยมึงสั่งให้ธนาคารอ่ะไปแทงกันเลเบลเล่นเล่นเลยไปตายเลเบลกันเยอะๆเลย
สั่งแล้วเดี๋ยวผมขับมาไหม
แล้วถ้าพี่เป่าก็ปล่อยด้วยดิถ้างั้นอ่ะ
ไม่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 ไปเดี๋ยวคนกับเขากลับมาไงเห็นภาพปะ ก็คือให้เขาแยกกัน
เราก็ให้คนพุ่งชนรถหมอก็ได้นะ
ให้เขาแยกกันอ่ะให้เขาแยกกันสักนิดนึงอ่ะ ตอนนี้เขามีหลักฐานอยู่ไง
มีพยานรู้เห็น
หมอเยอะมากเลย
พี่พี่พี่เอหลังเอ็นเอ็นบอกนะพี่พี่พี่เอหลังเอ็นบอกก่อนได้ปะ เออเออเอ็นบอกไว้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 
แม่งหนุนตักไอ้แจ็ค
เอาไปแบบตี
นี่แหละตรงนั้นแหละข้างล่างนี่แหละไม่มีใครเห็นแน่นอน
เนี่ยเหรอ
เออใช่เพราะถิ่นเขา
มึงถ่ายรูปนะมึงถ่ายรูปเก็บไว้นะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วแหละแชะเลย
แจ็คต้องไอ้แจ็คปะ
แจ็ค
ว่าถ่ายรูปไว้อะ
ถ่ายรูปไว้เก็บแชะ ไอ้สมลงมาต่อยกูต่อยกู
ผมลงไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ปะเดี๋ยวค่อย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ค่อยแชท
ถ่ายรูปไปหลายๆหลายๆแชร์เลย
ใช่ใช่
แป๊บนึง
เร็วเรามาต่อยเร็ว
ไม่เพื่อนเรายังไม่เริ่มแทงเลยนะแต่เราเก็บไปก่อนใช่ปะ
ไม่ไม่ถ่ายไว้แล้วมันวิ่งไปเคี้ยอะไรไปตรงนู้นน่ะมันวิ่งไปกะอ๋อ
มันจะซูมเข้ามาพี่
เอาต่อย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 ดิ
สมเริ่มสามสองหนึ่ง action ยกมือไว้ยกมือไว้ดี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  ดีดีดีทำดีทำดีทำดี ทำดีทำดี โอเคโอเคได้พอพอ
มาทางนี้มาดิมาดิสมมาดิมามา
cut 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 ก่อน cut ก่อน cut ก่อน cut ก่อน
มานั่งมานั่งแล้วเอ็นบอกไว้ไอ้แจ็คส่งรูปมาดูดิว่าเนียนยัง
ได้ได้
เอ็นบอกไว้
อย่าร้อง ร้องไอ้เนี่ยกรีดร้องหัวร้อนด้วยทีนี้แหละกูลาออกหมอมากระทืบลุงแล้วล่ะ เรื่องทรงอ่ะ
ไอ้เจ๊จะลงทวิตเตอร์ได้สัตว์ส่งมาข้อความหน่อยว่ากูทุกคนก่อนว่ารูปไหนอันไหนดีสุด
โอเค
เออ
กูถ้ากูแบบว่าถ้ากูทำได้ในอย่างกูจะเอารถหมอชนกูด้วยนะกูบอกให้ไอ้สัตว์ กูไม่มีรถหมอเฉยเหี้ยประเด็นอะ
ลุงไปรับเองและบอกขอคุยด้วยและส่งกลับ
ลุงก็มีรถหมอนะแต่
เอา
ค่อยโป๊
เรามันใช้
เอาพี่เอาแบบ
เรื่องปืน
ไม่ได้
เอาแบบพี่นอนอยู่แล้วแบบว่าเอาท่าท่าฉี่ใส่ด้วยเอาปะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูกูแค่โดนต่อยพอ
เออ
โอเค
เพราะว่าถ้านอนอยู่มัน
มี
แค่
จะ
อาวุธอะไรป่ะครับ
นี้ก็ร้อนแล้วนะ
เขามีปืนด้วยนี่เขามีปืนด้วยเขามีปืนด้วยเดี๋ยวเอาปืนยิงอีกรอบนึง
ไอ้สมก็มีปืนไง
ไม่มีผมมีครับผมมีปืน
เออเออเอาไปไปไปอีกฉากนึงอีกฉากนึงอีกฉากนึง
เออ รอยแจ็คก่อนรอยแจ็คก่อน
จังหวะที่ลุง ฟังนะภาพมันจะเป็นแบบนี้
ให้เขาโดนยึดปืนด้วยเหรอ
สมสมยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลไอ้ตรงข้างล่างนั้นลุงวิ่งมาแล้วยิงไอ้สมเล็งปืนเล็งยิงไว้แล้วลุงล้มไอ้แจ็คถ่ายโอเคปะ
อ่าอ่ามึงมึงกำกับไอ้
อ่า
มึงกำกับมึงกำกับมึงกำกับด้วย
โอเคแบบเนี้ยเห็นหมด
เขามีปืนสั้นด้วยกูเห็นนะแล้วเขาถือลูกซองแต่แต่เขาน่าจะมีลูกซองเก็บไว้ใช้ก็ได้ เดี๋ยวถ่ายติดรถนะไอ้แจ็ค
เชื่อมือแจ็คเถอะนะ ถ้ารูปได้รูปรถชนเนี่ยฮาจัดเลยนะผมยังจำได้ดีเลยติดตาเลยภาพเมื่อก่อนนะที่ลุงทำเป็นระยำรถชนอะเอวเคสอะเอวเคสอะจังหวะที่รถไปชนเอวอะแล้วตัวแบบ
ที่
แล้วตัวแบบ
ที่กูทำไก่ด้วยอะนะ
เออแล้วเราก็ยังฮาไม่หายเลยตอนนั้นอะไอ้ยันหน้าอย่างแบบอย่างเฮี้ยแล้วโดนเอวเอวเคส เป็นอะไรที่แบบระยำจริงๆอะตอนนั้นอะ
แค่คือกูอยากได้รถนี่ไงเฮียมันไม่มีรถไงประเด็นไอ้สัตว์ มึงต้องหารถส่วนตัวเขาเปล่าเว้ย ไม่ปืนอ่ะผมมาเห็นเว้ยเขาเคยใช้ปืนอยู่ ตอนนั้นในตอนที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยสองวันก่อนอ่ะผมจำได้ว่าเขาบอกเขาค้าปืนแล้วอ่ะ หรือเปล่าวะผมก็ไม่ได้ใจเหมือนกันว่ะ ปืนสั้นอ่ะ เขามาโชว์อยู่อ่ะ
หนังฮอลลีวูดไอ้เหี้ย
อ่าใช่ตรงโรเบิร์ตตรงโรเบิร์ตไงตรงโรเบิร์ตไง
ตั้งชื่อไว้ว่าไอ้แจ็ค สังคมมันบีบ พอเปาต้องต้องเลยต้อง ต้องทำ
<laughs> ได้ได้ได้แจ็คได้ส่งให้ตีนี่เลย
ได้เหรอได้ไหม
ลองดูดิตี
เรารูปกัน เฮ้ยแต่ถ้าอ๋อเออเออเออไอ้ลูกถีบลูกถีบดิ ไอ้ตะกี้มันไอ้ไอ้รูปรูปบนเหมือนลุงโดนลุงต่อยสวนเลยอะ รูปอะเหมือนเออเหมือนลุงโดนต่อยสวนเลยอะเหมือนลุงต่อยสวนเนี่ยดูหมัด
ไม่แต่ถ้าตอนถ้าต่อยสวนอ่าแว่นต้องหลุด ถ้าแว่นไม่หลุดไม่ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายใหม่ตรงที่ว่าเออมึงยิงกูใช่ป่ะ
ปืนปืน
ปืนยิงปุ๊บแล้วกระทืบ
มา ยิงปุ๊บแล้วกระทืบเอาใหม่
เดี๋ยวให้แจ็ค
แจ็คต้อง
เขามีปืนแบบเราใช่ไหมพี่
น่าจะใช่นะกูจำได้ว่าเขาเป็นโชคควักควักโชว์
ไม่งั้นเดี๋ยวเราโบ๊ะเลยนะ
เอ้ยคุณเขาไม่ปืนเลยเขาเข้ามานะ
มีกูเห็นจำได้ว่ามีปืน
ปืนลูกซองหรือเปล่าพี่
เฮ้ยโอ้เคยโอ้เคยคุยกับเขาแล้วว่าเขามีปืนแล้วอ่ะ
ไม่งั้นเอา
ไม่ไม่เอาชัวร์ก่อนเพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่เขา
งั้น
อาจจะ
มึงมึงอยู่ในพวกนี้
ถ้าเขา ลูกกระสุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ลูกซองหรือเปล่า
แจ็คมึงอยู่ในพุ่มนี้ เนี่ยในพุ่มเนี่ยไอ้ศพมาตรงนี้แล้วกัน ถนนนี้ดีกว่าต้องตรงนี้นะเต๋
ได้ได้ได้ เดี๋ยว อ่ะ
เดี๋ยวยืนคุยก่อนแล้วแล้วกูจะให้เขาอ่ะชักปืนมาไอ้ตีมันกลับดิแบบยืนคุยกันใช่ป่ะแล้วเขาควักปืนมาแล้วก็รอถ่ายเลยเอาแบบชิดช็อตต่อช็อตเลยนะ
นี่ต้องยืนถนนถนนนี่ถนนนี่ตรงกลางถนนนี่ ตรงกลางถนนนี่ยืนคุยยืนคุยยืนคุยตะแคงไม่ไม่เอออย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละยืนคุยอย่างนี้ก่อน อ่ะ speed พร้อม สามสองหนึ่ง action อ่ะเราได้สมเหมือนคุยกันละเหมือนคุยละลุงดูดบุหรี่อยู่
โอเค
คุยกันละปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะไม่ถูกใจ
ควักปืน
ผอเปาควักปืนมา
ควักปืนมา
ผอเปาควักปืน ปุ๊บ
แล้วยิง
ยิง
ยิงแล้วกระทืบ
ปุ้งเออ
กระทืบ
รอล้มกระทืบซ้ำ เตะ กระทืบถ้ากระทืบนี่แหละกระทืบแน่ๆนักนักนั่นแหละอย่างนั้นแหละดีดีแล้ววิ่งหนี
ไป
ถ้าวิ่งหนี
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไล่ไล่ต่อย
โอเคโอเคโอเค คัดโอเค ลุกลง
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
ไปก่อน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 
ไปก่อนไปก่อนได้ยินเสียงปืนเร็ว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  ไอ้สมตะกี้เสื้อ เสื้อมึงใส่กระดุมเปล่า มึงถอดกระดุมหรือใส่กระดุมเนี่ย
เออว่ะ เออว่ะ
ไม่แน่ใจแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้นี่นะ ลองลองดูก่อนลองดูใหม่ลองดูใหม่
งั้น งั้นมึงไอ้นี่กระดุมใหม่
ก่อนเช็คเช็คดูก่อนเช็คดูก่อนเช็คดูก่อน
ให้จะเช็คดูก่อน
เช็คแจ็คเช็คดิ
ใส่พี่ใส่ใส่
ใส่กันเอาไปเลย เย้ย
รูปกำลังแบบปืนแบบ
เอาไปเอาไปเอาไป
ช็อตออกมาแบบนี้เลยเป็นกระสุนเลย
เอาไป
ปลายกระบอกอะ
เหรอ
ไม่เอาใหม่ก่อนเอาใหม่มานี่ก่อนเออมานี่ก่อน ยืนคุยเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
กระดุม หัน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 มานี่หน่อยอ่าโอเค ทางนี้หน่อยโอเคโอเคหันมาหน่อยเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอ่ะพร้อมนะ scene หนึ่ง take สอง speed and action โอเคดูดบุหรี่แล้วพูดปุ๊บอ่ะผอเปาไม่พอใจควักปืนออกมาเล็งแล้วยิงปึ้งกระทืบต่อยสามทีปากปากทำกูนักใช่ไหมแมคโดนัลล์กระทืบไปไปกูไปละเจอกันโชคดีวิ่งหนีงู
ชักไปชักไป
คัดโอเคเรียบร้อย งานดี
ไปเร็ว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 
ไปก่อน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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เขาคงไปแอบดูอยู่ข้างบนหรอกนะไอ้เหี้ย
แอบอยู่บนถนนกูร้องอ่ะกูคิดนะไอ้กูลงทุนกันเลยขนาดนี้ แม่งแอบดูง่ายเหลือเกิน
อันนี้ใครวะเนี่ย ใส่หน้ากากไว้นะสม
โอเคครับพี่
อ๋อสายเรา
ครบเครื่องเรื่องระยำ
ใช่ไหม
แต่กูนัดเขามาคุยตรงนี้ก็ได้ แล้วจะเอาพายส่งไปส่งบ้านไอ้ส่งไปแต่งตัวนะ ไปไปนี่ไปใส่ชุดอื่นไว้เดี๋ยวมีการให้ใช้ต่อเรียกต่อ
โอเคครับ แล้วหน้าผมเปลี่ยนเลยไหมพี่
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนแล้วค่อยเปลี่ยนใส่หน้ากากไว้ก่อน
โอ้โหเหี้ย
ได้
รูปคนดี เอาตอนกระทืบด้วยต้องมีกระทืบด้วย
เอาตอนกระทืบด้วยเอาตอนกระทืบด้วย
ตอนซ้ำอ่ะ แล้วก็ตอนวิ่งหนีปิดท้ายถ้ามีสามลูกนี้ยังไงก็ดิ้นไม่หลุด
ใช่ใช่
พอพี่เปาเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาชอบหนีแล้วเราทำอะไรผิดแล้วเราก็ชอบหนี เออนี่แหละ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 กระทืบด้วยเออนี่แหละนี่แหละไอ้เหี้ย มีฉากวิ่งหนีปะ
ไม่ตอนเนี้ยเราต้องเอาให้เขาออกมาจากกลุ่มหมู่ก่อน ออกมาจาก
ให้หายไปสักพักหนึ่งอ่ะ
เออไปจากพักหนึ่ง
วิ่งหนี เออเนี่ยแจ็คดีละดีละ
เราสร้างกันนี่มาละเหลือแค่แบบให้เขาขึ้นรถมา
ใช่ เอ้ยเราต้องไปรับเขามาป่ะลุง
ใช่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 
ต้องไปเนียนรับเขามาแล้วยืนคุยอ่ะเข้าใจปะ
อ่าอ่า
แล้วยืนคุยกับเขา แล้วก็บอกไม่มีอะไรละแล้วเราก็ หายไปสักพักหนึ่ง
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกู